วันนี้เป็นการประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา สมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปีพ.ศ. 2566 ก่อนที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมต่อไป ขอเรียนเชิญเลขานุการสภาอ่านประกาศจังหวัดชลบุรี เรื่อง เรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา สมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2566 เชิญท่านเลขาครับ
ประกาศจังหวัดชลบุรี เรื่องเรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา สมัยวิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2566 ด้วยอำเภอศรีราชา รายงานว่านายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา ได้ทำคำร้องยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ขอเปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา สมัยสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2566 เพื่อขออนุมัติเทศบาลเมืองศรีราชา แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอย โป๊ะเทียบเรือ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2563 หมวด 4 ข้อ 29 การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุนที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน หรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่น ดังนั้นจึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พิจารณาเรียกประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา สมัยสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2566 มีกำหนด 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ถึง 10 เมษายน 2566 ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พิจารณาแล้วเห็นว่าเหตุผลที่เทศบาลเมืองศรีราชา เสนอเพื่อขอให้เปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชาดังกล่าว เป็นกรณีมีเหตุจำเป็นและเป็นประโยชน์แก่เทศบาล ฉะนั้นอาศัย อำนาจตามในมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2596 และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบกับ ข้อ 36 วงเล็บ 2 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการข้อบังคับ การประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีจึงเรียกประชุมสภาเทศบาลศรีราชาสมัย วิสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2566 มีกำหนด 15 วัน นับ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 10 เมษายน 2566 จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2566 นายอำนาจเจริญศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับ
ขอบคุณครับท่านเลขา ต่อไปก็จะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนะครับ ระเบียบวาระที่1เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมทราบ เหตุแห่งการเรียกประชุมวิสามัญในวันนี้เป็นไปตามที่เลขาสภาเลขานุการสภาได้อ่านประกาศจังหวัดชลบุรีไปแล้ว เรื่องที่จะแจ้งให้ทราบก็คือเทศบาลเมืองศรีราชา โดยงานบริหารงานทั่วไปสำนักปลัดเทศบาล ได้จัดทำเล่ม ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและการประชุมสภาจำนวน 12 เล่ม โดยได้จัดไว้ให้สมาชิกสภาทุกท่าน ในลิ้นชักโต๊ะพร้อมทั้งมี QR code เพื่อความสะดวกในการค้นคว้าและการใช้งานไว้ให้แล้วด้วย ขอขอบคุณมาณที่นี้นะฮะ ระเบียบวาระที่ 2 รับรองรายงานการประชุม รายงานการประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยแรกประจำปีพ.ศ. 2566 อยู่ระหว่างการตรวจรายงานการประชุมจึงขอเลื่อนการรับรองรายงานการประชุมออกไปก่อนนะครับ ระเบียบวาระที่ 3 กระทู้ถามไม่มีนะฮะ ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องที่เสนอเพื่อพิจารณา 4.1 ญัตติ ขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 ในแผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา งานก่อสร้าง งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปการ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยวงเล็บโป๊ะเทียบเรือ ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้เสนอเชิญครับ เชิญครับท่านนายก
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติข้าพเจ้านายฉัตรชัย ทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาขอเสนอญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยวงเล็บโป๊ะเทียบเรือโดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการ ตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 แผนงานอุตสาหกรรมและการโยธางานก่อสร้างงบลงทุนค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปการโดยโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยวงเล็บโป๊ะเทียบเรือเพื่อจ่ายเป็นเงินสมทบโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยวงเล็บโป๊ะเทียบเรือ ตามแบบแปลนของเทศบาลเมืองศรีราชาเลขที่ 26/2564 จำนวน 8,696,570 บาท นั้นเหตุผลเนื่องจากมีความจำเป็นปรับรายละเอียดของรูปแบบรายการก่อสร้าง ประกอบโครงการ จากเดิมแบบแปลนเลขที่ 26/2564 ลงวันที่ 29 ธันวาคม 264 เปลี่ยนแปลงเป็นแบบเทศบาลเมืองศรีราชาเลขที่ 1/266 ลงวันที่ 16 มกราคม 266 เพื่อให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องตามหลักเกณฑ์พิจารณาการขออนุญาตก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค สาขาชลบุรีประกอบกับความเห็นของคณะกรรมการตรวจการอนุญาตทำสิ่งล่วงล้ำลำแม่น้ำจังหวัดชลบุรีตามหนังสือจังหวัดชลบุรีที่ชบ 0017.2/322 ลงวันที่ 13 มกราคม 266 เรื่องรายงานการประชุมคณะทำงานตรวจสอบการขออนุญาตทำสิ่งล่วงล้ำลำน้ำจังหวัดชลบุรีครั้งที่ 9/265 โดยมีสาระสำคัญที่ปรับเปลี่ยนคือจำนวนของ แบบรูปรายการประกอบโครงการจากเดิม 18 แผ่นเพิ่มเป็น 33 แผ่นผังบริเวณแสดงตำแหน่งที่จอดเรือเดิมไม่มีเพิ่มหน้าที่ 9 ก่อสร้างเดิมด้านข้างทิศเหนือสะพานคอนกรีตท่าเทียบเรือไปเกาะสีชัง ปรับเป็นด้านข้างทิศตะวันออกของอาคารพักผู้โดยสารเทศบาลเมืองศรีราชา มาตรการป้องกันผลกระทบ สิ่งแวดล้อมเดิมไม่มีเพิ่มในหน้าที่ 3 มาตรการเชื่อมต่อเดิมไม่มีเพิ่มหน้าที่ 5 ขนาดความกว้างบันไดทางเดิน กว้าง 1.5 เมตร ปรับเป็น 2 เมตร เทศบาลศรีราชาจึงมีความจำเป็นขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณดังนี้ ข้อความเดิม แผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา งานก่อสร้าง งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปการ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอย วงเล็บโป๊ะเทียบเรือจำนวน 8,696,570 บาท เพื่อจ่ายเป็นเงินสมทบโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยโป๊ะเทียบเรือ ตามแบบแปลนของเทศบาลเมืองศรีราชาเลขที่ 26/2564 เป็นไปตามพระราชบัญญัติเทศบาล 2496 และที่เพิ่มเติมแก้ไขถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 262 เป็นไปตามแบบพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 หน้าที่ 159 ถึง 160 ยุทธศาสตร์ที่ 5 โครงการที่ 2 ข้อความใหม่ แผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา งานก่อสร้าง งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปการ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอย วงเล็บโป๊ะเทียบเรือจำนวน 8,696,570 บาท เพื่อจ่ายเป็นเงินสมทบโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เกาะลอยโป๊ะเทียบเรือตามแบบแปลนเทศบาลเลขที่ 1/266 กองช่างเป็นไปตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 262 เป็นไปตามแผนพัฒนาท้องถิ่น 2566 ถึง 2570 หน้าที่ 159 ถึง 160 ยุทธศาสตร์ที่ 5 โครงการที่ 2 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 263 หมวดที่ 4 ข้อที่ 29 การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายในหมวดค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ก่อสร้างให้เป็นอนุมัติของสภาท้องถิ่น จึงขอเสนอญัตตินี้เพื่อขออนุมัติจากสภาท้องถิ่นเมืองศรีราชา แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี 266 โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยโป๊ะเทียบเรือข้างต้น ขอได้โปรดนำเสนอที่สภาอนุมัติต่อไปครับ
ครับท่านนายก มีสมาชิกท่านใด จะอภิปรายหรือว่าซักถามอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับถ้ามีเชิญได้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีต่อไปก็จะเป็นการลงมตินะฮะก่อนที่จะมีการลงมติขอเชิญท่านเลขาได้ตรวจนับองค์ประชุมหน่อยครับ
17 ท่านครับ
17 ท่านนะฮะ ต่อไปผมจะขอมติที่ประชุมนะครับ สมาชิกท่านใดอนุมัตินะฮะให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ในแผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา งานก่อสร้าง งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าก่อสร้างสาธารณูปการ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยวงเล็บโป๊ะเทียบเรือโปรดยกมือขึ้นครับ เท่าไหร่ครับท่านประธานเอ้ยท่านเลขา
16 ท่านครับ
16นะมีสมาชิกท่านใดไม่อนุมัติบ้างครับ ไม่มีนะครับ ก็เป็นอันว่ามติที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชามีมติอนุมัติให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ในแผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา งานก่อสร้าง งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าก่อสร้างสาธารณูปการ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะลอยวงเล็บโบ๊ะเทียบเรือ ด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ 16-0 นะฮะ ประธานสภางดออกเสียงครับ ต่อไปเป็นญัตติข้อ 4.2 นะฮะ ขอญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ในแผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่น วงเล็บ กังหันเติมอากาศพลังงานโซลาร์เซลล์ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้เสนอเชิญครับ เชิญครับท่านนายก
ผู้ทรงเกียรติข้าพเจ้าขอเสนอญัตติขออนุมัติ โอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 266 โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการขออนุมัติโอนเงินงบประมาณเพื่อตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ประจำปีงบประมาณ 266 แผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลงบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่นกังหันเติมลมเติมอากาศพลังงานโซลาร์เซลล์โดยขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายดังนี้โอนรถจำนวนทั้งสิ้น 150,000 บาทแผนงานเคหะชุมชนงานกำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลงบดำเนินการค่าวัสดุประเภทค่าวัสดุวิทยาศาสตร์การแพทย์งบประมาณตั้งไว้จำนวน 200,000 บาทคงเหลือก่อนโอน 200,000 บาทขอโอนลด 150,000 บาทคงเหลือหลังโอนจำนวน 50,000 บาทโอนตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่จำนวนทั้งสิ้น 150,000 บาทแผนงานเคหะและชุมชนงานกำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลงบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่นกังหันเติมอากาศพลังงานโซลาร์เซลล์ขอโอนมาตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่จำนวน 150,000 บาทเพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อกังหันเติมอากาศพลังงานโซลาร์เซลล์จำนวน 4 เครื่องเครื่องละ 27,500 บาท โดยมีคุณสมบัติดังนี้ 1. ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ใช้แบตเตอรี่ 2. ทุ่นลอยน้ำขนาดไม่ต่ำกว่า 6 นิ้วจำนวนไม่ต่ำกว่า 3 ทุ่น 3. ขนาดตัวเครื่องกว้างไม่น้อยกว่า 1.2 เมตร ยาวไม่น้อยกว่า 1.54 เมตร สูงไม่น้อยกว่า 0.40 เมตร น้ำหนักรวมไม่น้อยกว่า 50 กิโล 4. การแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดไม่ต่ำกว่า 250 วัตต์ มีอายุการใช้งานไม่น้อยกว่า 9 ปี ปลอดภัย 5. ปลอดภัยจากการโดนช็อตเพราะเป็นระบบไฟ DC แรงต่ำ 6. พร้อมติดตั้ง เป็นครุภัณฑ์ที่ไม่มีกำหนดไว้ในบัญชีมาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ แต่มีความจำเป็นต้องจัดซื้อเพื่อให้ใช้ในการเติมออกซิเจนในน้ำช่วยในการบำบัดน้ำเสีย จึงขออนุมัติตั้งงบประมาณจัดซื้อตามราคาท้องถิ่นตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.2/ว 1989 ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2552 ดังนี้ 1. วัตถุประสงค์เพื่อใช้สำหรับการบำบัดน้ำในศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล และใช้ในการเติมออกซิเจนในบ่อน้ำเสีย 2. เหตุผลความจำเป็นเพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสียในบ่อบำบัดเสียของศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล 3. ประโยชน์ที่คาดจะได้รับน้ำที่ปล่อยจากศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลเทศบาลศรีราชามีความใสสะอาดและลดกลิ่นเหม็นจากน้ำเสียได้ เป็นไปตามหนังสือกรมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0808.2/ว 1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 รายงานรายละเอียดปรากฏตามบัญชีโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ที่แนบมาพร้อมนี้ เหตุผลเพื่อให้กองช่างสุขาภิบาลมีงบประมาณสำหรับการเบิกจ่าย จึงขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2563 ข้อที่ 27 การโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในงบลงทุนโดยการโอนเพิ่มโอนลดสิ่งที่ทำในลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยนหรือโอนไปตั้งจ่ายบริการใหม่ให้เป็นอำนาจอนุมัติของสภาท้องถิ่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดนำเสนอสภาเพื่อพิจารณาต่อไปครับ
ขอบคุณครับท่านนายกมีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือว่าซักถามเพิ่มเติมบ้างไหมครับ เรียนเชิญได้นะครับ เมื่อไม่มีสมาชิกท่านใดอภิปรายหรือว่าซักถามเพิ่มเติมต่อไปก็จะมีการลงมตินะฮะก่อนที่จะมีการลงมติขอเรียนเชิญท่านเลขาตรวจนับองค์ประชุมด้วยครับ
17 ท่านครับ
17ท่านเท่าเดิมนะครับ <coughs> ต่อไปก็จะเป็นการลงมตินะฮะ ผมจะขอมติที่ประชุมว่ามีสมาชิกท่านใดอนุมัตินะฮะ ให้โอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ในแผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ประเภทครุภัณฑ์อื่นวงเล็บกังหันเติมอากาศพลังงานโซลาร์เซลล์โปรดยกมือขึ้นครับ เท่าไหร่ครับท่านเลขา
16 ท่านครับ
ท่านนะครับ มีสมาชิกท่านใดไม่อนุมัติไหมครับ ไม่มีนะครับ มติที่ประชุมนะฮะสภาเทศบาลเมืองศรีราชามีมติอนุมัติให้ โอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ในแผนงานเคหะและชุมชน งานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล งบลงทุนค่าครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์อื่น ด้วยคะแนนเสียง เป็นเอกฉันท์ 16-0 นะฮะประธานสภางดออกเสียง ต่อไปเป็นญัตติ ข้อ 4.3 ญัตติ
ศรีราชาและสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ ข้าพเจ้ามีความจำเป็นต้องขอความเห็นชอบเสนอรายชื่อสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชา เพื่อร่วมเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเทศบาลเมืองศรีราชา โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการ ขอรับความเห็นชอบรายชื่อสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชาจำนวน1คน ผู้ร่วมเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเทศบาลเมืองศรีราชา เหตุผลด้วยอำเภอศรีราชา มีหนังสือด่วนที่สุดที่ชบ 0023.15/ว 282 ลงวันที่ 18 มกราคม 2566 แจ้งแนวทางการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด โดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังนี้ คณะกรรมการอำนวยการประกอบด้วยองค์ประกอบ 1. นายกเทศมนตรี ประธานกรรมการ 2. รองนายกเทศมนตรีที่ได้รับมอบหมาย รองประธานกรรมการ 3. สมาชิกสภาท้องถิ่นที่สภาท้องถิ่นคัดเลือกจำนวน1คน กรรมการ 4. ผู้อำนวยการส่งเสริมสุขภาพตำบล กรรมการ 5. กำนันตำบล เป็นกรรมการ 6. ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เป็นกรรมการ 7. อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.เป็นกรรมการ 8. ผู้แทนเครือข่ายภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อสารมวลชน ภาคละ1คน กรรมการ 9. ปลัดเทศบาล เลขานุการ 10. ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ผู้ช่วยเลขานุการ อำนาจหน้าที่ 1. กำหนดแนวทางและเป้าหมายการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. ขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดของเทศบาลเมืองศรีราชา ให้เป็นไปตามแนวทางและเป้าหมายที่คณะกรรมการ อำนวยการโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดของกระทรวงมหาดไทย 3. ประสานงาน บูรณาการ และระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อสารมวลชน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนตามแผนงาน เป้าหมาย ทิศทาง และยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมสุขภาพมารดาและทารกในครรภ์เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด 4. เสนอ แนะ และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงานตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด 5. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ด้วยหลักการและเหตุผลข้างต้น จึงขอเสนอญัตติขอความเห็นชอบสภาเทศบาลเมืองศรีราชา พิจารณาคัดเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นจำนวน1คน เพื่อทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ สร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเทศบาลเมืองศรีราชา จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและนำเสนอสภาเทศบาลเมืองศรีราชาต่อไป ครับ
ขอบคุณครับท่านรองประพัฒน์ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือว่าซักถามเพิ่มเติมบ้างไหมครับถ้ามีเชิญได้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีต่อไปก็จะเป็นการเสนอชื่อสมาชิกสภาเทศบาลร่วมเป็นกรรมการเชิญครับ เชิญครับท่านจักรสุทัศน์อนันตกุล
ผมนายจักรสุทัศน์อนันตกุลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชา ผมขอเสนอนายพงศกรขจรชัยกุล เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะ คลอดก่อนกำหนดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านจักรสุทัศน์ ขอผู้รับรองด้วยครับ มือลงได้ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะฮะมีผู้ใดมีสมาชิกท่านใดจะเสนอเป็นอย่างอื่นบ้างไหมครับ ไม่มีนะฮะไม่มีก็เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา มีมติเห็นชอบให้สท.พงศกรขจรชัยกุลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชา ร่วมเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด เทศบาลเมืองศรีราชา ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่5ระเบียบวาระเรื่องอื่น มีใครจะเสนออะไรเชิญได้นะครับ เชิญครับท่านเลขา
เทศบาลเมืองศรีราชาเขต2 วันนี้ก็ผมก็มีอยู่สองเรื่องนะครับที่จะพูด นะครับ เรื่องแรกก็คือ การประชุมสภาของเรานั้น ที่ผ่านมา มันก็ผิดแปลกไปจากรูปเดิมนะครับ เนื่องจากสมาชิกของสภาของเรานั้น ผมต้องขอชื่นชมว่า สมาชิกสภาของเราทุกท่านเลยทุกเขตเลยนะครับ ให้ความ ร่วมมือทำงานกับคณะผู้บริหาร ที่ตรงนั้นพังตรงนี้ไม่ไฟดับน้ำไม่ไหล ก็ได้แก้ไขกันในทันท่วงทีในสภาแห่งนี้ก็เลย ไม่ได้มีอะไรจะพูดกันมากนะครับ แล้วก็ ร่วมมือกับคณะผู้บริหารเป็นอย่างดีผมต้องขอชื่นชมนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็ เนื่องจากสะพาน ปลานะครับซอยสะพานปลาเพิ่งจะทำแอดวานซ์ไปใหม่ๆนะครับ ก็ มีผู้ร้องเรียนกับผมมาว่า ทางเรียบ สวยงามดีนะครับ แต่ เวลานี้ประชาชนเดือดร้อนนิดนึงครับ ตรงที่ว่าเวลาพอถนนเรียบนะครับ มันก็ ค่อนข้างจะรถราวิ่งกันเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่า ขอทำขึ้นกระโดดสัก 3-4 ที่นะครับ เพื่อให้เป็นเหมือนเดิมที่รถเข้าไปแล้วมันจะได้วิ่งช้าหน่อยนะครับ ชาวบ้านเขาขอมาก็ฝากไว้แค่นี้ครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านเลขามีท่านใดจะเสนออะไรอย่างอื่นบ้างไหมครับ ไม่มีนะครับ ก่อนที่จะปิดประชุม เนื่องจากมันยังมีญัตติตกค้างอยู่เรื่องหนึ่งเป็นญัตติ ขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวนเงิน 460,000 บาท โอนเพื่อไปใช้ ในการ จัดซื้อเครื่องเพื่อตรวจสอบความร้อนของอาคารและค้นหาผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในอาคารนะฮะของ งาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นเรื่องด่วนที่จะต้องเสนอญัตติเข้ามา แต่เนื่องจากว่าเขาเสนอเข้ามาไม่ทันในวันนี้ และในระหว่างนี้ยังอยู่ในช่วงประชุม วิสามัญที่เราขอเปิดไว้ วันสุดท้ายก็คือวันที่ 10 เมษายน ผมก็ขอนัดที่ประชุมในวันนี้เลยนะฮะว่าเราจะประชุมวิสามัญกันอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องการโอนเงิน ในวันที่ 10 เมษายนเวลา 14.00 น.นะฮะ การแต่งกายก็เสื้อลายดอกเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมนะครับท่าน 14.00 นะ ท่านหัวหน้าส่วนการงานท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านฮะผู้บริหารนะฮะผมขอปิดประชุมครับ